อ่าส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ฮะ
นักร้องหมอหมอลำชื่อดัง เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดค่ะ หลังจากที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง อ้างว่าเป็นตำรวจ ยศใหญ่ด้วยนะพลตำรวจโทค่ะ โอ้โห ต้องระดับผู้บัญชาการเลยแหละ ส่งข้อความมาพูดคุยขอ ไอ ดี ไลน์ด้วย
อ่า
จากนั้นส่งข้อความมาในลักษณะลามกอนาจารและภาพชายสวมเครื่องแบบตำรวจโชว์ของลับมาให้ดูด้วย นี่
อืม
ตายแล้ว พร้อมกับขอให้เธอเนี่ยถ่ายภาพส่วนตัวของเธอที่ใส่กระโปรงส่งให้ดูด้วยนะ
อืม
แต่เธอไม่ส่งให้ค่ะ พร้อมกับตั้งข้อสังเกตด้วยว่า เอ๊ะตำรวจยศระดับพลตำรวจโทนี่นะ จะมาขอดูภาพแบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่ละแล้วก็รู้สึกกลัวด้วยนะคะตอบกลับไปว่าหากยังส่งภาพแบบนี้มาอีกนะ
ความเกี่ยวกับเรื่อง พรบคอมพิวเตอร์ค่ะ มา
จะแจ้งความ
รูปที่พี่ใส่กระโปรง
หลังจากนั้นก็ถูกชายคนนี้บล็อกทั้งเฟซบุ๊ก
เออให้มัน
แล้วก็ไลน์ด้วย
พี่ก็เลยบอกว่าจะมา
อ่า
เธอจึงตัดสินใจนำหลักฐานทั้งหมดนี้แหละ
ทำอะไร พี่ไม่ชอบใส่กระโปรง
ก็คือข้อความการพูดคุยกัน
แต่พี่ก็เลยด่าด่าด่าบอกคุณ
มาแจ้งความกับตำรวจค่ะ
เนื่องจากมี โรคจิตแอบอ้างชื่อนายตำรวจระดับท่านนายพล
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งรูปลามกมาที่ที่ไลน์ของพี่ค่ะ
อืมแล้วเรา จะดำเนินการยังไงกับอ่าคนที่ส่งไลน์มาหาเราครับ
ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ หนึ่งก็คือทำให้ตำรวจเสียหายด้วยนะคะ
ทีนี้ทางพนักงานสอบสวนเขาก็ตรวจสอบหลักฐานโดยเฉพาะข้อความการพูดคุยเนี่ยแหละ ก็บอกว่าแบบนี้มันเข้าข่ายความผิดการคุกคามทางเพศมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ครับ
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ข่มขู่คุกคามทางเสรีภาพ โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน
นี่ก็คือที่เขาส่งมาใช่ไหมครับ
หกหมื่นบาท
ใช่
ส่วนกรณีแอบอ้างปลอมเฟซบุ๊กผู้อื่นเนี่ยจะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ส่งมาเมื่อคืนนี้ ที่แอดเป็นเพื่อนมาแล้วก็ทักมาผู้การจีบนะบอกอืม
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทโดยหลังจากนี้ก็จะสอบปากคำบุคคลที่ถูกแอบอ้างปลอมเฟซบุ๊กนะคะว่า
พี่ก็เลยบอกว่าอ้าวตรงๆแบบนี้เลยเหรอ
มีปัญหาขัดแย้งกับใครหรือเปล่า
แจ้งความเกี่ยวกับเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วการปลอมแปลงเนี่ยมักจะใช้รูปที่ไม่ใช่ตัวตนจริงๆซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมีการ
อืม
รูปที่พี่ใส่กระโปรงเออให้มันพี่
สอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปนะคะ